สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเก็บกะเพราทั้งสวนเพื่อผัดจานเดียวค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปเก็บกะเพรากันก่อนนะคะ กะเพราของเราในวันนี้จะเป็นกะเพราที่ปลูกอยู่หน้าบ้านค่ะ จริงๆจะเรียกว่าปลูกก็ไม่ถูกค่ะ มันขึ้นเอง แซมอยู่ในกระถางต้นไม้ค่ะ กะเพรานี่แปลกนะคะ ถ้าเราปลูกเนี่ยไม่ค่อยงาม แต่ถ้าขึ้นเองหรือแซมอยู่ในกระถางอื่นเนี่ย งามเอางามเอาค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะเขาได้ฝนแบบจัดแตกยอดเยอะเลยค่ะ วันนี้จริงๆแล้วแม้จะผัดจานเดียวนะคะ แต่เราจะใส่กะเพราให้ท่วมแบบประชดแม่ค้าไปเลยค่ะ เริ่มจากก่อนอื่นนะคะ เราจะเอากะเพราที่ได้นะคะ
ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งค่ะ
มาเด็ดยอดก่อนค่ะ เลือกแต่ยอดอ่อนๆนะคะ เพราะว่าเรามีกะเพราเยอะแยะมากมายกับการผัดจานเดียวค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเลือกเฉพาะแต่ยอดอ่อนนะคะ จะได้ไม่แข็งเวลาที่เราทานค่ะ ถ้าเราเลือกก้านไปลงไปด้วยเนี่ยบางทีมันจะเป็นเส้นๆแล้วเวลาทานแล้วมันจะแบบติดฟันนะคะ ก็ทำการเด็ดยอดนะคะ แบบนี้ลงไป จริงๆเราจะเด็ดแล้วก็สามารถใส่ตู้เย็นในกล่อง Tupperware ได้นะคะ ก็คือโดยการที่รองทิชชู่นะคะ บนล่าง แล้วก็ใส่กะเพราลงไป แล้วก็ทิชชู่โปะข้างในอีกที เก็บได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ สามารถเก็บไว้สำหรับผัดครั้งหน้าได้ค่ะ เอาละค่ะ เมื่อได้ปริมาณมากพอแล้วนะคะ เราจะเอากะเพราไปล้างกันค่ะ เอาละค่ะ มีส่วนที่ใช้ได้ก็ต้องมีส่วนที่ใช้ไม่ได้นะคะ ในส่วนก้านนี้นะคะ พายจะเอามาหั่นให้เล็กลงค่ะ แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปทำปุ๋ยสูตรอาจารย์ลุงค่ะ นอกจากจะไม่ทิ้งให้เป็นขยะแล้วยังได้ประโยชน์ด้วยค่ะ สำหรับพวกขยะสดผักผลไม้ในครัวเรือนนะคะ สามารถเอาไปทำปุ๋ยหมักสูตรนี้ได้หมดเลย เดี๋ยวคราวหน้าพายจะมาทำให้ดูกันค่ะ ไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ เอาล่ะ เราเก็บ พริกขี้หนูที่เราปลูกไว้นะคะ มาใส่ตู้เย็นไว้แบบนี้ค่ะ วิธีการเก็บนะคะ เราจะเก็บใส่ กล่องไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็รองด้วยทิชชู่ค่ะ ค่อยๆเก็บสะสมไว้ แบบนี้อยู่ได้เป็นเดือนเลยนะคะ วันนี้กะเพราของเรานะคะ จะเป็นสูตรที่เผ็ดนิดนึงค่ะ เพื่อเอามาตัดเลี่ยนของความมันของกะเพรานะคะ โดยจะใช้พริกทั้งหมด สิบ เม็ดค่ะ ใครกินเผ็ดไม่ได้หรืออยากเผ็ดกว่านี้ก็มากน้อยได้แต่ตามความชอบเลยนะคะ เมื่อได้พริกมาแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆแว่นๆแบบนี้ค่ะ วางพักรอไว้เลยค่ะ หลังจากนั้นหมูค่ะ วันนี้เราจะใช้หมูเนื้อแดงนะคะ เป็นหมูสันในค่ะ จริงๆแล้วพวกหมูนะคะ ถ้าเอาหมูที่ติดมันหน่อยๆจะ มีความอร่อยมากขึ้นค่ะ แต่วันนี้เราจะเลือกหมูที่ค่อนข้างแดงนิดนึงอย่างหมูหมูสันในนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ความมันจากน้ำมันอยู่แล้วเราก็จะลดความมันจากหมูลงหน่อยนึงค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็จะตั้งกระทะไปตรงบริเวณคำว่าผัดค่ะ ให้กระทะร้อนนะคะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาน้ำตาลนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ
รอนะคะ เอาน้ำมัน
หลังจากนั้นเมื่อกระทะร้อนดีนะคะ เติมน้ำมันลงไปเลยค่ะ
ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะเดี๋ยวหมูของเราแม้จะเป็นหมูเนื้อแดงนะ ผัดก็จะมีน้ำมันออกมาค่ะ เติมกระเทียมลงไปค่ะ เจียวพอเหลืองนะคะ ช่วงนี้อย่าให้ไฟแรงมากนะคะ ไม่งั้นกระเทียมจะไหม้ได้ แล้วก็พยายามคนบ่อยๆทีๆนะคะ พอกระเทียมเริ่มเหลืองนะคะ เราจะหลังจากนั้นนะคะ เอาหมูที่เราสับแล้วลงไปผัดค่ะ โดยที่อาจจะต้องใช้ตะหลิวสองอันนะคะ ในการรวนหมูให้เขาแยกเป็นก้อน เพราะว่าเนื้อที่เราเลือกนะคะ จะเป็นเนื้อแดงนะ เพราะฉะนั้นเวลาผัดจะชอบติดกันเกาะกันเป็นก้อนค่ะ มันจะไม่เหมือนพวกที่มีไขมันเนื้อขาวแซมค่ะ พวกนั้นจะหลุดออกมาเป็นเป็นชิ้นๆเล็กๆได้ง่ายค่ะ เมื่อเราทำการแยกออกมาแล้วมันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ผัดจนกว่าหมูจะดูสุกนะคะ ก็คือเป็นสีจางลง สีไม่แดงนะคะ เป็นสีจางลง จากนั้นเราจะพ่นสเปรย์น้ำมันมะกอกไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อกลิ่นหอมค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการปรุงรสหมูของเราโดยการเติมน้ำตาลลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาลงไปสามช้อนชาค่ะ แล้วก็ที่สำคัญจะต้องใส่น้ำมันหอยด้วยค่ะ น้ำมันหอยจะเป็นเคล็ดลับสำคัญของความอร่อยในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ผัดให้หมูเข้ากับเครื่องปรุงที่เราได้ใส่ลงไปนะคะ จนหมูเริ่มสุกค่ะ จากนั้นเติมพริกค่ะ เพื่อเพิ่มความเผ็ดแซ่บซีดให้อีกนิดนึงนะคะ ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก เผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับความนิยมเผ็ดของแต่ละบุคคลเลยนะคะ หลังจากนั้นเมื่อหมูสุกแล้วอย่าลืมชิมรสค่ะ เมื่อชิมรสเรียบร้อยนะคะ ได้รสชาติที่เราต้องการแล้วหมูสุกแล้ว เราก็จะทำการเติมอะไรคะ พระเอกของเรานั่นก็คือใบกะเพรานั่นเองค่ะ กะเพราทั้งสวนของเรานะคะ ที่ได้ล้างแล้วก็วางจนสะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะ